สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ เจ๊ แอม เช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็ล้างรถนะคะเนี่ย โลโบคอปอยู่นะคะ มืดแล้ว ช่างก็ยังไม่กลับ เฮ้ยเฮ้ยเฮียสิบ่แล้วมือนี่ซะติบัดนี้ สิบ่แล้วมือนี่ซะติบัดนี้ สร้างดีติ
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
วัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไร สิแล้วอีหลีวะบ่ฮอดเดือนดอก
กันบ่ค้านเฮ็ดรถหกล้อรถแล้วเด้
มื้อนี้ของแท้มาเลย
ได้ได้เป๊กแล้วติ
เฮ็ดแล้วเร็วไรก็สิว่าโอ้กินกล่อมเนี่ยสิว่านะ
โอ้
ไม่สูบอยู่
โอ้เป็นหยังเราคือเฮ็ดเด้อพุ่นขวดหนึงอยู่พุ่นเราเลยได้เฮ็ดวะกันบ่ซื้อให้เรานี่เราไปตะโดนแล้วได้ของดี ผู้หนึงไปไสแล้ว
เดี๋ยวขอให้เมียกินอยู่
เมียโทรตามติอันนี้บ่มีเมียติบ่มีเมียติ
เมียเนาะ
เอาเมียคือปล่อยให้มาอยู่เฮ็ดอยู่จังซี่
ไว้อะ
เออ
โอ้ยหาเมียเนาะ
เอา
ไม่เห็นงานนี่ไปหาความรักนี่
โอ้ทำเพื่อเมียอีหลีตัวนี้
ไม่เห็นงานหรอก
การเฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็กินกอมโพดพันหา
เวียนก็มือใครแล้วนี่เลย
เออตะไคร้อยู่ไสบัดนี้
นี่
ซื้อมาแล้ว
อืม
เออกอมอีหลีวะ
ว่ากินป้อมแล้วบ่ค่าเก็บ หกล้อแล้วนี่เนี่ย
อืมแล้วคือยังเล่าวาอีหลีวะมาตรฐาน
ยังทำอย่างงี้ว่าเงี้ยแล้วเนาะ
อืม
ว่าไปอีกแล้ว
<laughs> คันเว้าได้ดีต่อไปไว้ได้เฮ็ดฮอดจรวด
พูดถึงว่าใส่ฟุกได้เนี่ยใส่เหล็กเลยเลย
อืมเฮ็ดให้แน่นๆนะเด้อหาเที่ยหมามันใหญ่ขึ้นนะมันนั่น
เว้ยขังเราสร้างได้เดียว
อืม
อืม
สุดยอดอีหลี
โอ้ยแม่นบ่เขียนใส่กันเนี่ย
บอกกับเล่าเล่นๆบ่ได้ตัวเนี่ย เอาแท้ จะว่าจะได้อยู่ มืออื่นน่ะมึงสิได้อยู่บัดนี้ เธอเบิ่งปลาทูก็ดู ไม่เอี่ยม ล้างเสร็จแล้ว ไม่เอี่ยมแล้วค่ะบัดเนี้ย ดูดู เจ้าสิหูว่ารถไม่ที่แท้ทรู ดูค่ะ ไม่เอี่ยมเลยนี่ ล้างออกแล้วนี่ จากรถเขียวนี่กลายเป็นรถเหลือบแล้ว อิหยัง เออ ล้างออกแล้วซ้ำคนละคันนะคือบ่ล้างหมองนี่ออก
บ่บ่ล่างมันสิเรียนที่มือ
เอา แล้วสิล้างเฮ็ดหยังบ่นี่
มันสิไปเรียนนี่ล่างนี่ สีดินมันก็ถือบ้านตัว
มันถือไฟสะท้อนแสงวะ
สีไหม้บ่คักของล่างเลย
สะท้อนแสงทายามมื้อเช้าจังสิฮู้
สีไหม้กิ๊บเลย
ลองเบิ่งเปียงผู้ใดมาเบิ่งเอารถแล้วนี่ กันชน มันถ่ายตอนกลางคืนนะ โอ้ ใครสนใจมาดูรถได้ค่ะล้างแล้วค่ะ เพิ่มมูลค่าขึ้นในตัวรถบ่ค่ะ ไปเบิ่งปลาทูกันสัน ทั้งเห็ดแนวกิน แต่แล้วกลับโดนมาติ
กลับเธอมาพอดี
โอ้หลานไปฟังเสียงนี่
พูดเลย
ไปเฮ็ดน้ำกินเนาะไปโดน
โอ้ยโอ้ย เราไปเอาไฟมานะ
มันแม่นแล้วหลับไปแห้งหรอติ
บ่รับหรอกไปจะว่าเราเห็นหยังแต่ละมือ
เป็นยัง
สอบมอเตอร์เด่น
ซ่อมใส่
เฮียนเรา
มันคือสร้างอย่าง
ไปจ้วยข่อยก็ซื้อจ้วย
นี่
ข่อยไปซื้อจ้วยดอกไปซื้อหนู
นี่
คนว่าข่อยมาอยู่บ้านนี่ก็จะเอื้อนข่อยจ้วย
คอยซื้อแอมถ้าผู้นี้ตั้งคอยคอยซื้อว่าจอยคือกันตัว
อืม เอื้อนจ้วยเดี๋ยวไปเฒ่าเอื้อนข่อยหันเบิดเนาะ
<laughs> ถ้าเอินฉันไหมจอยไหม
เอื้อนจ้วยเด้
หันหมด
จอยกับจอย
อืม ได้หรอมันใส่ เอามือก่อน
คุณมาออกตีสองพอดีแล้ว
อันทางพุ่นเดี๋ยวบัดเนียน สิบ่ได้เฮ็ดอีกติเฮ็ดแค่นั้นติ
เฮ็ดเดี๋ยวสั่งสีมุ้งปิด
ที่เจ้านายตัวไปอีก
ฮะ
เว้ยต่อเฮ็ดหยัง
อ๋อมาคอยติดต่อไปคุณดู
นั่นแหละ
ต่อจั่วไปคุณเดี๋ยวห้องน้ำออก
โทรศัพท์
ห้องน้ำเดี๋ยวออก
อืม
โทรบอก
เจ้าเราจะได้ทุ่ม
ก็อยู่กันเนี่ย
ว่าทางกับไปโก้พุ่งหัวมันดู
รับจ้างหยังแต่ละมื้อ
คอยเอาทุกอย่างก็ดูแตะส่วม ยันก็จะจับไปรุ่นโน่น แต่ดูสวมนี่ก็เสียภาษีได้หอยบอล
เป็นหยัง ฮะ
เนี่ยด้วยกับมัน
อิหยังเกาะ
มาได้ไป
ไปไส ฮะ
มาได้ไปใจเงินไปก่อนแน่
จ่ายเงินหยัง
ไปเอานี่ไปมาก
เอาหยัง
เพจสองร้อยกว่าบาทละ
เพิ่นโทรมาบอกเด้
บอกว่าไม่บอกว่าต้องต้องไปจ่ายหรอกมันหมายถึงขี้เงินน่ะ เห็นปะ
แล้วให้เลขบัญชีมาพร้อมเธอโอนไปก็ดู
แม่น
สมัยนี้บ่จำเป็นต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดอกเลขบัญชีกันแล้ว
อืม
สิเฮ็ดหลายแนวอยู่เด้นี่นะ
ว่า ตัวอันกันว่าบ่
สิเฮ็ดหลายแนวอยู่อย่าฟ้าวรับงานทางเด้
ไว้บ่ได้รับดอกช่วงเนี่ยไว้เบี้ยเฮียนบ่ควันก็บ่แห้งหรอก ถือคักพวด ตัวลุงหยุดเบี้ยห้าหมื่นห้าก็บ่แห้งแล้ว
เอาอยู่นี่ก็นัดเอามาเท่าใดก็ให้ส่ำนั้นล่ะ บ่ได้ต่อดอก บ่เคยต่อรองสร้างอยู่เที่ยสร้างเว้ามาเท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะ
ว่ามันบ่ซื้อของให้ข่อยเที่ยนี่แล้ว
เอา
มันเคยท็อปเนี่ย
เอา
ของขาดปุ๊บ
ไฟไฟเงี้ยเขาไปยังนี่
จักแล้ว
ดับเตะ
บ่รู้
บ่ขึ้นเลย
เฮ็ดงานอยู่นี่สบายสบาย อยากได้หยังก็ไปเอาอยู่เฮียนเพิ่น เดี๋ยวสิจ่ายเงินดอก วันนี้สร้างเฮ็ดโอเธอก็บ่เอาถังอันนี้ออก ถังลมนะ
โอ้โหเพื่อหมาฮ้อนก็สิเปิดลมนั่น
เออ แต่มันสิกัดสายออกกันตัว
เรื่องนี้นะ
วันนี้เฮ็ดโอ อันนี้เดี๋ยวสิตัดออกว่าบัดนี้
อืม
สิเฮ็ดเป็นห้าวตากผ้า
ตัดเนาะ พยายามตัดไม่ได้เอาหน่วยเลย
สร้างไฟคือ
ไม่กินไปไป
เออ
ไฟไฟเฮียนเขาไปยังบ่
จัก
ขึ้น สี่จี หมดเลยนี่ บ่ขึ้นหาซ้ำ
ไปถอด สายมันออก อะไรกันเนี่ย ถ้าเบิ่งนั่งเบิ่งกงติ กูจะได้อยู่ยามใดอะเนาะ อืม ตาคือแดงวะ อุ้ยหน่อเหอ เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็จะเอาไปวิ่งเหมือนเดิมค่ะ อยู่นี่มีแต่ดราก้อนบอลกับ โรบอคอป เจ้า จันเจ้าก็อยู่นู่นค่ะอยู่อู่ต่อรถ เอาไปทำเป็นแบบให้เขาอยู่ อันนี้ทำกับข้าวอยู่นะ มันจะสกปรกหน่อยนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำอาหารเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ค่ะครัว วันนี้เพิ่งทำ ปกติก็ อยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลเกือบ เป็นอาทิตย์กว่าค่ะ แกก็ กินข้าว ซื้อหมูปิ้งมากินเราไม่ได้ทำกับข้าวให้แกกิน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เดินทางเท่าไหร่ค่ะ อีกสองสามวันก็จะไปเอาเจ้าโรบอคอปส่งลูกค้าสระบุรีค่ะ แล้วก็จะไป รับรถ เทรลเลอร์ด้วย เพราะว่าซื้อเทรลเลอร์มาไว้ ขายอยู่ วันนี้ลูกค้าว่าจะไปดูไม่รู้ว่าไปดูหรือเปล่านะ ยังไม่ได้โทรมาเลย วันนี้ก็เก็บตำลึง มาจากอู่ ของนั่นแหละ เก็บตอนเช้ากินประหยัดประหยัดค่ะ ช่วงนี้ประหยัดได้ประหยัดไปโควิดค่ะ วันนี้ทำกับข้าวกับกินกับป่น กินเยอะไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้ กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง นี่ แรกๆก็หันหน้าเข้ากัน นานๆก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ปลาทู ปลาฝรั่ง ปลาทู เพราะว่าอันนี้ก็จะ ลวกเหมือนกัน กินกับนี่แหละทำเยอะไม่ได้ เดี๋ยวมันจะ เหลือกินไม่หมด พรุ่งนี้ทำใหม่ นี่ซื้อมาแต่บ้านป้าป้าเป็นร้านขายของ โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะขอทำกับข้าวก่อนนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ